เดี๋ยวคำถามของคุณคืออะไร เป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า นรกเป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า โอเคนะคะ เรื่องนรกเนี่ย เออก็มีคนเนี่ยนะคะพูดที่ตั้งแต่เอ่อย่าดอเรสแคนนอนนะคะ แล้วก็หลายคนต่อหลายคนที่เขาเนี่ยนะคะมีประสบการณ์แล้วว่าก่อนมาเกิดหลังตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ล้วนพูดเหมือนกันว่า นรกเนี่ยไม่มี นะคะ ว่านรกเนี่ยไม่มีเพราะว่าจักรวาลนะคะสร้างขึ้นมาเนี่ยจาก love and light จาก love and light แต่ทีนี้ love and light ตรงนี้มันมี free will ด้วย อันที่สามเนี่ยก็คือ free will คุณต้องอ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะ ทีนี้เนี่ยจากการวิวัฒนาการนะคะเรื่อยมาเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมาถึงตอนนี้ซึ่งมันเนี่ยเป็นอสงไขยกัปถ้าภาษาของพระพุทธเจ้าก็คืออสงไขยกัปนะคะ แล้วก็มาถึงเนี่ยเรื่องของศาสนา แล้วเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาก็พูดกันเนี่ยแหละว่าถ้าเป็นศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเครื่องมือในการควบคุมคน ในการควบคุมคนนะคะซึ่งเป็นการควบคุมคนเนี่ยนะคะได้ผลมากที่สุด เพราะการเนี่ยเอานะคะที่เอาเนี่ยไอความเชื่อตรงนี้นะนะคะฝังเนี่ยลึกไปตรงนี้นะนะเป็นเรื่องที่เอาออกได้ยากมาก เอาออกได้ยากมาก แล้วก็นรกก็เป็น สิ่งหนึ่งนะคะที่เขา ที่เขายังไง เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้นะคะ เออฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้เคยเนี่ยอธิบายเนี่ยเช่นนี้เนี่ยว่า ถ้าสมมุติคุณเนี่ยโอเคคุณรู้เรื่องความว่างแล้ว แล้วก็รู้เรื่องเจอรี่ เจอรี่ตรงนี้เนี่ย มันสร้างสร้างอะไรในหัวของเราคะ สร้างโลกโลกอะไร โลกมายาหรือโฮโลแกรมเนี่ยแหละเมทริกซ์เนี่ยในหัวของเรานะคะ ฉะนั้นตรงนี้ที่เมื่อเช้าเนี่ยนะคะเราปลุกปล้ำกันเรื่องนี้ว่าจากความคิดความฝัน imagination พวกนี้เนี่ยนะคะเนี่ยสร้างให้มันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ ถึงแม้จะร้อยปีก็ตาม มันก็จะเป็นจริงขึ้นมาได้เข้าใจไหม ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ เรื่องของเนี่ยที่จริงไม่ใช่แค่นรกอย่างเดียวสวรรค์เนี่ยด้วย นะคะ นรกตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากถ้าความเข้าใจของอาจารย์เนี่ยเป็นอย่างนี้ว่ามันเกิดจากคนที่อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่เคยสนใจเรื่องของธรรมะไม่เคยไม่เคยสนใจอะไรแต่อะไรพวกนี้นะคะ รู้เนี่ยนะคะเรื่องอย่างเดียวก็ทำมาหากินแล้วก็เรื่องที่เขาใส่ใส่เข้าไปในหัวอะไรพวกนี้ ฉะนั้นเวลาที่เขานะคะยังคงเก็บพวกเจอรี่ของความโกรธของความแค้นของความอะไรต่ออะไรเนี่ยโลภอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ ฉะนั้นเจอรี่พวกนี้มันไม่ได้หายไปเองโดยที่หลังจากที่เราตายไป มันก็ไปทั้งแพ็กเกจอย่างที่อาจารย์บอก ไปทั้งแพ็กเกจเลย อย่างที่อาจารย์เนี่ยบอก ใช่ไหม แล้วเจอรี่พวกนี้มันก็จะสามารถนะคะไปสร้าง โอเค thank you ไปสร้างโฮโลแกรมต่อไปใน consciousness ของเขา มันอาจจะไม่ใช่เป็นวัตถุเนี่ยจริงๆ คุณต้องเข้าใจ เข้าใจไหม มันไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นโลกเนี่ยเป็นจริงๆอย่างนี้ แต่เป็นโลกส่วนตัวของเขา เป็นโลกส่วนตัวของเขา เป็นนรกส่วนตัวของเขา ที่เขาเนี่ยถูกกับดักเนี่ยของเจอรี่เนี่ยนะคะ เอาไว้เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยเป็นรูปอย่างเงี้ยใช่เลยเนี่ย อย่างเงี้ย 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 ถึงแม้เนี่ยเราอยู่ในโลกนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ที่เราเห็นเห็นอย่างนี้ เวลาที่เจอรี่เนี่ยนะคะ เข้ามาเนี่ยสร้างโฮโลแกรมในหัวของเราอย่างเงี้ย เรายังมืดแปดด้านเลยจริงไหม คุณยังมืดแปดด้านเลยนะ ทั้งๆที่เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเขายิ้มได้อะไรแต่อะไร แต่คุณเนี่ยยิ้มไม่ออก นี่คือ นี่คือนรกส่วนตัวของคุณ ที่คุณสร้างขึ้นมาในหัวในใจแล้วใช่ไหม ทีนี้ไอ้นรกเนี่ยอย่างนี้เนี่ย พอตัวกายตายไปเนี่ย ทั้งแพ็กเกจอันนี้มันไปด้วย ฉะนั้นมันก็ยังคงเป็นโฮโลแกรมเนี่ยของตัวใจที่ถูกเจอรี่เนี่ยสร้างเอาไว้ครอบตัวใจของคุณ มันไปทั้งอย่างนั้น เพราะตัวนี้เป็นอมตะ ตัวนี้คือการรู้ ตัวนี้คือรู้อย่างเดียว รับรู้อย่างเดียว ทีนี้รู้อะไร รู้สิ่งที่เจอรี่สร้างให้เรา ทีนี้โดยไม่มีรูปขันธ์ นั่นคือนรกส่วนตัว ตรงนี้ make sense ไหม ที่จริงตรงนี้ make sense เนี่ยมากเลยนะ แล้วมันก็อยู่ณตรงนั้นนั่นแหละ ณที่ที่มันอยู่นั่นแหละ ทีนี้จะออกจากตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ ไอ้ความมืดตรงนี้ได้ยังไง คุณต้องอาศัยแสง คุณต้องอาศัยแสงที่จะเอาแสงเนี่ยมาเอาอันนี้เนี่ยออกไป ฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ คุณไปดูเรื่อง Astral City นะ ที่อาจารย์ได้พูดเอาไว้ เขาพวกเอ่อที่หมอบราซิลอ่ะ หมอบราซิลเขาเสียชีวิต แล้วก็ไปอยู่ในที่เพทิเอ่อเพทิโกเอ่อเขาเรียกภาษาอังกฤษตรงนั้นเขาเรียกนรกตรงนั้นที่มันแฉะแฉะมืดมืดอะไรต่ออะไรโอ้ยจิตวิญญาณอะไรต่ออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็เนี่ยเห็นนะคะ เห็น เห็นเนี่ยคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลเนี่ยร้องเรียกพระเจ้าพระเจ้ามาช่วยฉันหน่อย แล้วจู่ๆก็มีชาวแสงเนี่ยนะคะ ลงมา แล้วก็พาเข้าไป เพราะเขาก็เห็นอย่างนั้น โอ้ยฉันทำมั่ง ฉันทำมั่ง เพราะเขาเนี่ยไปอยู่เนี่ยในนรก เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะยังไม่พร้อมที่จะตายไง แล้วก็มีเจอรี่ที่ยังไม่ได้ไปจัดการอะไรกับมันก็ไปตกอยู่เนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะนะ อุ้ยคนนั้นเขาทำได้เขาเรียกพระเจ้าช่วย ฉะนั้นฉันเรียกพระเจ้าช่วย พระเจ้ามาช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันหน่อยอะไรแต่อะไรตรงนี้ มาช่วยฉันหน่อย อ่า ชาวแสงก็มา แสงสว่างเลยมากันสองคนน่ะนะคะ โอเค ไปเธอไปกับฉัน อ่ะ ไหนๆฉันก็อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วผู้หญิงคนนี้นะ ไปไหมเธอไปกับฉันไหมถึงไงฉันก็มาถึงแล้วอะไป ไปกับฉันสิ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ฉันยังไม่ยอมไป ฉันยังแก้แค้นไม่เสร็จ ฉันยังโตอะไรแต่อะไรพวกนี้ ทีนี้พระเจ้าเนี่ยเนี่ยเออเทวดา ก็บอกว่า บอกว่าในลักษณะอย่างนี้ว่า จะไม่มีใครเนี่ยสามารถช่วยผู้หญิงคนนี้ได้ เพราะเขายังยึดติดอยู่กับความโกรธความแค้นเนี่ยของเจอรี่เนี่ยของเขา ทั้งๆที่พระเจ้าหรือเทวดาอยู่ข้างหน้าของเขาแล้ว พร้อมที่จะพาเขากลับบ้านสู่สวรรค์แล้ว เข้าใจไหม แต่เขาไม่ยอมปล่อยจากตรงนี้ไง เนี่ยยึดติดอยู่กับเจอรี่ของความเครียดแค้น ฉันยังแก้แค้นเขาไม่เสร็จ ฉันยังต้องแค้นอยากจะแก้แค้นอะไรเขาต่อไป อย่างนี้ใครก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ใครก็ช่วยไม่ได้ เพราะนี่คือนรกส่วนตัวของแต่ละคนที่เจอรี่สร้างให้กับตัวเราเอง แต่ถ้าเราสามารถเนี่ยนะที่จะออกมา พระเจ้าช่วยฉันหน่อยมามาใครก็ได้มาเอาฉันออกไป ไปเลยทันทีเลย ทันทีเลยไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาเลย เพราะว่าพอไม่มีรูปขันธ์ตรงนี้แล้วทุกอย่างมันเร็วมาก ทุกอย่างมันเร็วมาก ฉะนั้นถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยที่มีคนกลุ่มใหญ่ โอเค thank you แม่โอเค ที่มีคนกลุ่มใหญ่นะคะ คิดว่าตายแล้วนะคะ มีกระทะทองแดงอยู่ตรงนั้น มีต้นงิ้ว มีอะไรที่มาสับอะไรต่ออะไร ไอ้ความคิดเนี่ย เจอรี่ตรงนี้ของคนกลุ่มใหญ่คิดเนี่ย สามารถที่จะสร้างโฮโลแกรมของนรกส่วนรวมได้เลย ได้เลย อาจารย์เคยกลัวนะ อาจารย์เคยกลัวกลัวแทนลูกอะ่ะ เพราะว่าไอ้ความคิดเนี่ย ความคิดที่เขาบอกว่าถ้าเธอดื่มเหล้านะคะพอตายแล้วเขาจะเอาเธอโยนกระทะทองแดงนะคะแล้วก็กวนเธออยู่ตรงนั้นอุ้ยตายลูกแล้วยังดื่มเหล้าจะตกกระทะทองแดงเลยหรือเปล่าโอ้โหพอเกิดการซาโตริอะไรขึ้นมาแล้วก็พวกพวกนั้นหายหมดเลย หายหมดเลย ไม่เหลือเลย แถมพอลูกเราตายจริงๆ โอ้โห เรื่องของลูกเซียนนี่ ลูกเซียนนะนะ soul plan ของเขาคือว่าเขาจะกลับบ้านตอนอายุ สี่สิบ ปี แปด เดือน ยี่สิบสาม วัน เข้าใจไหม เพื่อให้แม่เนี่ยได้ใช้เรื่องราวชีวิตของเขามาเป็นตัวอย่างนะคุณรู้ป่ะ
ว่าเจอรี่นี้ทำให้เกิดภพเกิดชาติในโลกสามดี
ใช่ ในโลกในสามดีด้วยแล้วหลังตายด้วย หลังตายด้วย
ไอ้ไอ้หลังตายนี่ยังอยู่ในโลกสามดีนะ
มันคือคือนี่ไงหลังตายเนี่ยมันยังคือที่สัมภเวสีก็คือแกลวอยู่แถวนี้ แกลวอยู่แถวนี้น่ะแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยยังคงเนี่ยอยู่ต่อไปยังคงสร้างต่อไปคุณต้องไปอ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะที่อาจารย์เล่าถึงเรื่องคุณทอสน่ะ ที่คุณทอสสามารถเนี่ยถอดร่างเนี่ยออกมาแล้วก็เอ่อเอ่อถอดจิตวิญญาณเนี่ยนะคะออกมาแล้วเขาก็ไป astral plane จะไปไหนเขาก็ไปได้แบบแป๊บๆเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอดีมีเนี่ยพวกสัมภเวสีจิตวิญญาณที่ยังเร่ร่อนอยู่เขาก็เห็นอุ้ยคนคนนี้จะน่าจะช่วยเราได้เพราะคนพวกนี้ไม่เคยเรียนรู้ธรรมะไง ไม่เคยเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณว่าอ่านะก่อนมาไปไหนตายแล้วอะไรจะไปไหนอ่ะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะที่จะคิดเนี่ยออกจากนอกกรอบของเจอรี่ได้พอตายแล้วเขาก็ยังกลับบ้านอ่ะตายแล้วก็ยังเอาไปที่ทำงานไปนั่งทำงานอะไรต่ออะไรนะเข้าร้านเซเว่นนะคะทำอะไรต่ออะไรที่เขาเคยทำในลักษณะที่เป็นมนุษย์ยังเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอย่างนั้นแหละนะแล้วก็ก็ไม่รู้จะไปไหนก็แกลวอยู่ตรงนั้นแล้วพลังงานพวกนี้ ซึ่งเป็นพลังงานต่ำก็รวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มกันกลายเป็นสังคมของสัมภเวสี สังคมสัมภเวสีแล้วก็ก็เนี่ยอยู่กันเนี่ยในอย่างนั้นที่ไม่มีใครเนี่ยมาช่วยทีนี้พอเขาเห็นเนี่ยจิตวิญญาณหนึ่งก็เดินผ่านเนี่ยเห็นคุณทอสเนี่ยสามารถถอดจิตมาเขาก็เลยเนี่ยนะคะมาขอความช่วยเหลือว่าเธอช่วยพวกฉันเนี่ยได้ไหมเขาก็บอกว่าโอเคแล้วก็ง่ายนิดเดียวเธอก็แค่อะไรเขาบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสอนเดี๋ยวฉันจะไปพาเพื่อนฉันมาก่อน <laughs> ก็คือเขาก็ไปพาพวกพวกเพื่อนสัมภเวสีเนี่ยมานะคะเอานั่งฟังกันนั่งฟังพอพอเรียกว่าพูดแค่นี้ให้แค่คิดถึงแสง คิดถึงพระเจ้า แค่นั้นเองเนี่ยคือ จินตนาการถึงแสงจะเป็นแสงเงินแสงทองพระเจ้าอะไรเนี่ยพวก positive พวกนี้แค่คิดเท่านั้นเองอ่ะมันไปเลยฉะนั้นจากที่เนี่ยนั่งกันอย่างเงี้ยพอคิดแค่นั้นอ่ะหายไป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  มันเร็วมาก เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องยุ่งกับตัวนี้แล้วมันเป็นมันเป็นจิตวิญญาณเพียวๆล้วนๆเลย เข้าใจไหมซึ่งฉะนั้นนรกของชาวพุทธมันเป็นไปได้เพราะว่าชาวพุทธกลุ่มใหญ่ช่วยกันคิดช่วยกันฝันช่วยกันจินตนาการช่วยกันพูดช่วยกันเนี่ยนะคะตอกย้ำว่านรกมีจริงมันก็มีจริงได้ ตรงนี้มาจารย์ว่า make sense มาก เช่นเดียวกับสวรรค์ เช่นเดียวกับสวรรค์ ในแง่นี้นะคุณคุณต้องคุณต้องเข้าใจเนี่ยอย่างนี้เนี่ยว่าสวรรค์ที่อาจารย์เนี่ยพูดถึงนะคะที่ก่อนเรามาเราไปเนี่ยเหมือนกับเนี่ยโลกนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีโลกสาม สามดีอย่างนี้ที่จะให้ กลุ่มที่มีรูปขันธ์เนี่ยอยู่เป็นกิจลักษณะไป ฉะนั้นสวรรค์ตรงนี้ก็เป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่เป็นกิจลักษณะ ของกลุ่มจิตวิญญาณที่ไม่มีรูปขันธ์ เข้าใจไหมตรงนั้น ก็ยังเป็นโฮโลแกรม แต่เป็นโฮโลแกรมที่เป็นกิจลักษณะ ที่สร้างขึ้นมานะคะอย่างตั้งใจ intentional เพื่อที่จะรองรับเนี่ยจิตวิญญาณพวกนี้ที่จะอยู่ แล้วที่จริงที่พระเจ้าพูดอะไรสามเอ็ดภพภูมิมันยังมีเหนือกว่านั้นอย่างเช่นในเรื่องของ Astral City เนี่ยนะคะพอหลังจากที่หมอคนนี้นะคะเขาก็โอเคอยู่สวรรค์ละนะคะได้ไปสวรรค์แล้วแล้วก็ทำงานอะไรต่ออะไรช่วยเหลือคนอะไรต่ออะไรแล้วแม่เขาอะ แม่เขาเนี่ยนะคะอยู่ในมิติที่สูงขึ้นกว่านั้น สูงขึ้นกว่านั้นเขาก็ลงมาเนี่ยหาลูกของเขาเนี่ยได้แต่ลูกไม่สามารถขึ้นไปหาแม่ได้เพราะทั้งนี้เป็นเรื่องของพลังงานที่มันยังไม่ได้ซิงกัน นะคะฉะนั้นไปถึงสวรรค์ตรงนี้การพัฒนา ยังเกิดอยู่ การเรียนรู้เนี่ยยังยังยังดำเนินต่อไป ยังคงดำเนินต่อไป ฉะนั้นในภพภูมิของสวรรค์เนี่ยที่เรารู้กันว่าอะไรนะเออเป็นกายทิพย์ใช่ไหมมันก็ยังมีมีการเนี่ยนะคะ ถึงถึงตอนนั้นน่ะ ทุกอย่างที่เราคิดมันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้แบบทันที ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาในการ เนรมิตอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะเหมือนกับเหมือนกับเออโลก สามดี ตรงนี้โลก สามดี เพื่อนอกจากต้องเอาพวกอิฐพวกปูนพวกไม้อะไรต่ออะไรมาตื้อๆเข้าหากันกว่าที่มันจะเป็นจริงได้ที่นั่นมันเป็นโลกของพลังงาน โลกของพลังงานอันนี้ก็ยังใช้เนี่ยพลังงานของการคิดของเจอรี่ตรงนี้เนี่ยในการที่จะเสกขึ้นมาใช่เสกขึ้นมาเลยอ่ะ เพื่อที่จะให้ เป็นภพภูมิที่รองรับ จิตวิญญาณที่มีสี่ขันธ์สี่ขันธ์ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวคือซอสมีขันธ์สี่ขันธ์คือพวกเนี่ยหลังจากเนี่ยพวกอรูปพรหมอะไรต่ออะไรเนี่ยทั้งหลาย ฉะนั้นสวรรค์ตรงนี้ก็ยังเป็นโฮโลแกรมแต่เป็นโฮโลแกรมที่เรียกว่าเป็นกิจลักษณะ เป็นกิจลักษณะที่สร้างขึ้นมา เพราะว่าในจักรวาลนี้มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จริงคืออะไรคะ คือซอส เท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของโฮโลแกรมทั้งหมดเลย ตรงนี้ make sense มาก make sense มากนะคะ ฉะนั้นเราเต็งเนี่ยคุณจะเนรมิตอะไรสร้างอะไรต่ออะไร ตรงนี้แหละที่คุณจะต้องฟังเรื่องของคุณจอห์นเจเดวิสที่เขาเล่าที่เขาไปแล้ว แล้วก็กลับมาเล่า แล้วไอ้ที่คนเนี่ยนะคะเล่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะมันมีความคล้องจองกัน มันมีส่วนที่เหมือนกัน แล้วเหมือนกันแบบเดี้ยเลย เหมือนกันเดี้ยเลยอะ่ะเนี่ยตรงนี้มันก็เลยเป็นข้อมูลที่น่าจะเป็นจริงได้ ซึ่งเราไม่มีทางรู้จนกว่าคุณจะตายแล้วก็คุณก็ไปหาข้อมูลเอาเอง ฉะนั้นในแง่นี้นะคะ เรื่องของความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย เป็นเรื่องแค่เรากลับบ้านเราเป็นจิตวิญญาณก่อน แล้วก็มาหาประสบการณ์ในโลก สาม ดี เสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน แค่นี้เองอ่ะ มันมีแค่นี้เอง